กำลังคั่วปลา
เฮ็ดหยังกินเที่ยงเนาะอ้าย
โอ้ย คั่วปลาในกิน
ก้อยเนาะ
แม่นแล้ว
ก้อยปลาในพี่น้อง กินกลางป่าธรรมชาติเลย
เออ
กินนำเด้อ สิเลี้ยงเบียร์เด้อ เอาคนละครึ่งนะครับเนาะ จะเอาปลาก็เอาเบียร์นะสินะ
เออ
ได้อยู่เนาะ
ได้ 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 ได้
บรรยากาศครับพี่น้อง ชาวเมืองท่าแขกครับ กินข้าวป่า แคมปิ้งพี่น้อง
แม่นแล้ว เอาแม่
แม่นแล้วนะ แม่นแล้วนะ เดี๋ยว ไปทางหาแล้วนะ มันไปหาเจ้าแล้วนะ นั่น นั่น นั่น
เพิ่นพากันงมปลาพี่น้อง
ไล่แล้ว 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 บ่ได้แล้ว
อันนี้แม่นมุดน้ำยิงปลาเนาะ
แม่น มุดน้ำยิงปลา
สาวลาวเพิ่นหาอยู่หากินตามธรรมชาติครับ
ครับ
บ่อนนี้คักเนาะ มันร่มรื่นดีเนาะอ้ายเนาะ
แม่น แม่น
บรรยากาศครับพี่น้อง ลำธารธรรมชาติครับ ทางไปบ้านทอกครับ
ปลาในบ่ ปลาในละบ่ โทรศัพท์
ปิ้งปลาแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่น่าเชื่อส่ำนี้ บ่ถืกบ่พ้อคน คนบอกอะไร
โอ้ สี่ห้าตัวปลา
น้ำจะขุ่นคักขุ่นแน่นี่
ปลากาก็มี ปลาอีไทยครับพี่น้อง
คักได้ ทางนี้ยินปลาบ่เป็น เพราะมันบ่ลงกิน เอาน้ำนี่แหละล้าง
แม่ไข่
เออ แม่นเลย
ตลาดน้อยหน้าทางเข้าท่าฝรั่ง โอ้ เจอเดียวแซ่บอีกแล้ว ทั้งไข่มดแดง ทั้งหนังเค็มพี่น้อง สุดยอดเมนูแซ่บ
โอ้ ทอดคั่วใหม่แล้วบ่
สบายดี
สบายดี
มาหากินปิ้งปลาบ้านทอกนี่อยู่บ่
แม่โขง
สวัสดีครับ อันนี้พวงใดแม่ค้าอยู่นะ พวงหนึ่ง 80,000 กีบวะ อู้ พวงใหญ่เนาะนี่พี่น้องนี่ ปลาหนังพวงใหญ่ เส้นพวงใหญ่พี่น้อง แล้วถาด มันถาดนี่ขายยังไงนี่
250,000
ปลาพี่น้องครับ 250,000 นี่แม่ มันถาดได้เลยพี่น้อง
ถาดบักใหญ่
โดย 250,000 ครับ เอาหนังเค็มพวงหนึ่งเอาไปฝากน้องแป้งพี่น้อง มันมักกินหนังเค็มหมดนะ
แถวเราดีเนาะ
โอ้ ครับ อันนี้หน่อยังครับอันนี้นะ
กระคั่วเลย หน่อไม้กระสะนี่
หน่อไม้กระสะต้มจ้ำเจียวพี่น้อง
หน่อไม้กระสะอยู่
อันนี้แม่นแม่เป้งเนาะ
ริมน้ำโดนนี่แหละ
แม่เป้งพี่น้อง
มีแจ่วทั้งลุ่ม
ครับ โอ้ แจ่ว
อันนี้ปิ้งปลา นี่ปิ้งปลาน้ำโดนนี่
อ๋อ ครับ ปิ้งปลาก็มีพี่น้อง ปลาน้ำโดน 80,000 กีบเนาะ ทั้งค่าโบราณก็มีเนาะ
จะปลูกมันฝนตก
อ๋อ ค่าปลูกมัน อันนี้ปลาเซโมงบ่พ่อใหญ่อันนี้
แม่นปลาใส่มอง
ใส่สุมือเลยวะ
ใส่ถุงมือได้250,000
นี่พี่น้องครับบรรยากาศครับ
หนังเท่าใดน่ะ
ที่เขาไปเล่นบ้านน้องแป้งครับ
หนัง 80
เส้นทางธรรมชาติครับทางไปบ้านทอกบ้านนายอเมือง Thakhek ครับ ที่พักระหว่างทางที่พักฝรั่ง เข้ามาข้างในวิวแห่งงามครับ เป็นเทือกเขาหินปูนครับ แม่น้ำลำธารระหว่างทาง จากนี้ไปหาหน้าฝนเส้นทางนี้สวยงาม ตลอดเส้นทางเลยครับ ถ้ามาธรรมชาติก็ขับรถมาเที่ยวได้ครับ ฮอดหมู่บ้านแล้วครับบ้านทอก อันนี้นะ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าแสกเมือง Thakhek เส้นทางที่ทำมาเมื่อกี้ถ้าแม่นมาในช่วงหน้าฝนนี่น่าจะท่วมไปเลยเด้ ต้องเข้าอีกทางหนึ่งของหมู่บ้านครับ บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม ทางเข้าหมู่บ้านชนบทที่เมือง Thakhek เมืองของสาวลาวครับ เป็นทางขึ้นเนิน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านทั้งงัวทั้งหมูครับปล่อยแบบธรรมชาติเลย กินหญ้ากินผักตาม ริมทางครับ โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนายอ เขาจะพามาเที่ยวบ้านนายอซึ่งเป็นหมู่บ้านชนเผ่าแสก ฟาร์มหมูของชาวบ้านพี่น้องตัวบักใหญ่หมูกี้นะนี่ ตัวนี้ขนาดเลยพี่น้องเอง โอ้คนปล่อยหมูแบบอิสระแบบธรรมชาติเลยครับพี่น้องปล่อยหากินตามกลางบ้านเลยนี่ บรรยากาศหมู่บ้านนายอมเมืองท่าแขก หมูตัวบักใหญ่ครับ อ๋อเป็นแบบหมูนะ ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ บรรยากาศยามแลงที่บ้านนายอมเมืองท่าแขกครับ เป็นหมู่บ้านชนเผ่าแสกครับ
ซอยคือบ่ตำเอา
ซอยซอยตำ จังมุ่น ซอยซอยซอย
น้องสาวเมาค้างตี
เมาไปได้ค้างเมารถมาเช้านี่
เมารถเนาะ
เมื่อนอนเต็มที่
โอ้ กินผู้เดียวเลยครับพี่น้อง
เฮ็ดคือกินอันคิดแบบแป้ง
เตรียมงานบุญครับพี่น้องบุญขึ้นบ้านใหม่ ที่บ้านนายอมเมืองท่าแขกหมู่บ้านน้องแป้งครับ กำลังเตรียม เฮ็ดข้าวปุ้นครับพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำปลาป่นเนาะเอิ้นกันเนาะ
รีวิวนะรีวิวนะ
รีวิวยังก็ คนสวยรีวิวยังก็
รีวิวมะขาม
มะขามวะโอ้สภาพผิวงามเนาะ
ที่ซื้อสักเขาอย่างก็ เขาอย่างก็พรีเซนเตอร์
กำลังเปลี่ยนแปลงตัวเอง
พรีเซนเตอร์สบู่มะขาม
พี่เตอร์สบู่
ไม่มานี่เลย ไม่ได้โดดครัวคือ พวกจีนตี
โดดขวน้ำงุ่มนะ โดดขวน้ำงุ่มเลยแถวพุ่น
บ่มีไอ้ครัวน้ำเงินมันโดดอ่างน้ำเงินเลย
สุดยอดจะนั่นประเด็กเนาะ
หมู่บ้านหลังเขาครับ
หมอเลย
3-4 มือค่ะขับฟัน ไปหาเลยเฮ้ยอันยังเนี่ยเราเนี่ยสำรองวางมันเหนื่อยแหละ มึงบ่ได้ถาม
ผักก็งามคนก็งามเนาะ
พักอะไรที่ไร่คนละงาม
<laughs> นะข้าวปุ้นครับโอ้เต็มหม้อเลยครับพี่น้อง น้องแป้งซอยที่เด้อ
ก็ดีๆบ่
เออ
บ่ถือแล้วยันคนในใจเขา
<laughs>
39 บาท
โอเค
39 ล้าน ถึงเลขให้
นี่บัดอันจงป้องเนาะ
มันจงเลยดินบอก ตัวพร้อมหยอกแล้วมันถูกว่า
ช่วยเยอะแยะ